วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 83 นะครับ ถ้าเรามานั่งพิจารณาหลายสิ่งนะครับที่อยู่รอบตัวเราคุณหมอว่าเรามักจะเจออยู่บ่อยๆ ก็คือคำว่าย่อยนะครับ ซึ่งอย่างเช่นนะครับการรับประทานอาหารอย่างเงี้ยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการย่อยอาหารนะครับ ซึ่งเราทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าได้ยินกันบ่อยๆเลยนะครับ การย่อยอาหารเนี่ยนะครับมันก็คือการที่เราทำให้อาหารเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะครับจนถึงระดับที่มันสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้ของเราเข้าสู่ร่างกาย หรือว่าเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้นั่นเองนะครับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นชิ้นๆเนี่ยนะครับ เรายังจะต้องเริ่มกระบวนการย่อยนะครับตั้งแต่มันอยู่ในปากของเราเลยทีเดียวนะครับก็คือเราต้องเคี้ยวมันก่อนนะครับเคี้ยวบางคนก็บอกว่าเคี้ยวให้มันละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันแยกย่อยออกมาเป็นชิ้นที่มันเล็กลงนะครับพอมันเข้าไปสู่กระเพาะอาหารเราเนี่ยนะครับก็จะถูกการบีบตัวของกระเพาะอาหารนะครับบวกกับน้ำย่อยของกระเพาะอาหารก็จะทำให้อาหารนั้นเนี่ยมีการแตกตัวเพิ่มขึ้นทำให้มีขนาดที่เล็กลงไปอีกนะครับ นั่นก็คือกระบวนการย่อยนะครับให้มันเป็นชิ้นเล็กลงจนกระทั่งดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้นั่นเองแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ จึงจะเรียกได้ว่าการรับประทานอาหารของเรานั้นเนี่ยนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับได้รับสารอาหารตามเป้าหมายนั่นเองนะครับแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยนะครับจะรับประทานผลไม้อย่างยกตัวอย่างเช่นแตงโมนะครับเราก็ยังต้องผ่าแตงโมออกมาใช่ไหมครับคงไม่มีใครนะครับที่จะเอาแตงโมเนี่ยกินเข้าไปทั้งลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องผ่าแตงโมไปเป็นชิ้นเล็กๆนะครับจนกระทั่งเป็นชิ้นที่มันสามารถเรียกได้ว่าเอาใส่ปากของเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็คือการย่อยลูกแตงโมนะครับก่อนที่เราจะรับประทานมันเข้าไปนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะพบบ่อยมากๆก็คือเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดนะครับไม่ว่าเราจะเดินขึ้นบันไดบ้านนะครับหรือว่าเราจะเดินขึ้นบันไดจากชั้นที่1ไปสู่ชั้นที่2นะครับหรือว่าเวลาเราไปเที่ยวนะครับตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะต้องเดินขึ้นบันไดเขาเรียกว่าขึ้นโบสถ์ขึ้นบันไดโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มักเจออยู่บ่อยๆนะครับเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยบันไดเหล่านี้มันก็จะมีลักษณะของความสูงใช่ไหมครับที่แตกต่างกันออกไปหรือว่าอย่างเช่นเหมือนกับเดินขึ้นบันไดสะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยคือยิ่งสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพอเราเดินขึ้นบันไดไปได้สักประมาณ10ขั้นบันไดหรือว่า12ขั้นบันไดเนี่ยเราก็จะเจอจุดช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงพักบันไดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับช่วงให้เราพักเท้าสักนิดนึง 4 5 9 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดิน ขึ้นบันไดนะในขั้นต่อไปในช่วงต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเป็นช่วงๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยจนเกินไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไปไหวเรายังขึ้นต่อไปได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยขึ้นไปจนถึงชั้นที่เป็นเป้าหมายของเรานั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งการขึ้นลิฟต์นะครับซึ่งถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์นะครับในการขึ้นอาคารสูงๆอย่างเช่นอาคารที่เป็นแบบ100ชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นเลยว่า เขาก็มักจะแบบมีลิฟต์ขึ้นเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับคือจะมีการไปต่อลิฟต์อ่ะคือเราขึ้นลิฟต์ชั้นที่1อาจจะขึ้นไปประมาณสัก60ชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปขึ้นต่อลิฟต์ตัวที่2นะครับเพื่อขึ้นจากชั้นที่60ไปยังชั้นที่100อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็จะเห็นเลยว่าแม้กระทั่งลิฟต์เองเนี่ยนะครับเขาก็ยังต้องย่อยลิฟต์เลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ลิฟต์เนี่ยทำงานแบบเขาเรียกว่าไม่ overload จนเกินไปหรือว่าทำงานหนักมากจนเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเขาเรียกว่าการย่อยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของการเรียนหนังสือใช่ไหมครับเวลาเราเข้าเรียนเนี่ยมันก็จะเรียนเป็นขั้นๆเป็นชั้นๆไปนะครับอย่างเช่นในปัจจุบันก็เริ่มตั้งแต่เตรียมอนุบาลชั้นอนุบาลชั้นประถมชั้นมัธยมไปจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยปริญญาตรีไปสู่ปริญญาโทไปปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งกว่าจะไปถึงเป้าหมายจนจบปริญญาเอกได้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเราต้องย่อยการศึกษาของเราเนี่ยออกมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของว่าทำไมมันต้องย่อยนะครับเพราะว่าการเรียนเนี่ยมันก็ต้องอาศัยนะครับทีละขั้นทีละตอนพอเราประสบความสำเร็จเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อเราอยากจะประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้คุณหมอเองเนี่ยก็กลับมาแล้วก็นึกถึงนะครับคำถามว่าแล้วทำไมเราต้องย่อยนะครับในกระบวนการของการสร้างความสำเร็จนะในธุรกิจเอมตาของเรานะครับก็เพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการเดินทางไปสู่เป้าหมายสูงสุดของความสำเร็จในชีวิตของเรานะครับเราจะสามารถประสบความสำเร็จขึ้นไปจนถึงยอดตึกอะ เหมือนเราขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดหรือว่าเรียนจนจบปริญญาเอกเนี่ยเป้าหมายความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในการสร้างธุรกิจเอมตาของเราเนี่ย มันก็จะมีขั้นตอนเช่นเดียวกันนะครับแล้วเราก็จะต้องเข้าใจถึงกระบวนการย่อยเป้าหมายของเราให้ชัดเจนหรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าการซอยเป้าหมายที่เราอาจจะได้ยินอยู่นะครับทำไมนะครับเราจะต้องย่อยเป้าหมายออกมานะครับก็เหมือนกับที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วข้างต้นนะครับการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากๆนะครับของคนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่กล้าฝันนะครับแล้วก็ไม่มีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเราจะทำได้หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากจนเกินไปจนทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือว่าท้อถอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการย่อยเป้าหมายของเราออกมาเป็นช่วงๆพอเราเริ่มต้นลงมือทำทีละช่วงของเป้าหมายแล้วเราก็ย่อยเป้าหมายออกมาเมื่อเราทำได้สำเร็จไปหนึ่งช่วงของเป้าหมายที่เราย่อยออกมาเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อมั่นเราก็อยากที่จะก้าวต่อไปสู่เป้าหมายย่อยลำดับถัดไปของเราที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับมันก็เหมือนเราเดินขึ้นบันไดใช่ไหมครับเดินไปได้ประมาณสัก 10-12 ขั้นนะครับแล้วมันก็จะเป็นจุดพักบันไดมันก็เหมือนบอกให้เรารู้ว่าเรามาถึงแล้วนะช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อนะเรามีกำลังใจที่จะเดินในช่วงต่อไปนั่นเองนะครับ การย่อยเป้าหมายนะครับมันไม่ใช่การย่อเป้าหมายนะครับแต่ว่ามันเป็นการแบ่งเป้าหมายออกมาเพื่อทำให้เราเนี่ยนะครับมองเห็นนะครับความชัดเจนในแต่ละช่วงของสิ่งที่เราจะทำหรือว่าในเป้าหมายที่เราจะทำหรือเรียกว่าเป้าหมายย่อยของเรานั่นเองนะครับเวลาเราลงมือทำเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำงานแบบไหนงานอะไรบ้างนะครับที่เราทำแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ในแต่ละช่วงหรือว่าในเป้าหมายย่อยๆนั้นนั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าปีนี้ เดือนนี้เรากำลังอยู่ในเดือนมีนาคมนะครับแล้วเราก็ตั้งใจนะครับที่จะตั้งเป้าหมายเป็นนักธุรกิจ AIMSTAR ระดับ Ruby Star นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เดือนละ 100,000 บาทขึ้นไป โดยที่เราเนี่ยนะครับตั้งเป้าหมายว่าเราจะเริ่มนะครับในการพิชิต Ruby Star ในเดือนแรกเนี่ยก็คือเดือนสิงหาคมแล้วกันนะครับคุณหมอมองว่าเอาละเราก็มีเวลานะครับจากนี้ต่อไปเนี่ยก็มีเวลาทั้งหมด6เดือนด้วยกันกับการที่เราจะสร้างความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ของเราให้เราเป็นระดับ Ruby Star นะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่ย่อยเป้าหมายออกมานะครับสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเสมอๆเลยนะครับก็คือเราจะสร้างธุรกิจของเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มีแต่ความคาดหวังนะครับว่าเดี๋ยวธุรกิจของเรามันจะเติบโตขึ้นยิ่งพอเรามี downline เข้ามาแล้ว downline บางคนเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหตื่นเต้นนะครับเราเองก็จะรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วยแล้วเราก็จะมีความคิดมีความคาดหวังว่าเดี๋ยวเราจะเติบโตแล้วล่ะเพราะว่าเรามี downline แล้วนะ downline เราตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราคงจะได้เป็น Ruby Star แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้คุณหมอบอกได้เลยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับไม่เพียงเราไม่ได้เป็น Ruby ในเดือนสิงหาคมนะคุณหมอว่าแต่ในเดือนสิงหาคมเนี่ยยอดธุรกิจของเราก็อาจจะยังย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมเลยนะครับสมมุติว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเราเคยมียอดธุรกิจอยู่ 30,000 PV นะครับพอสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยผ่านไปแล้ว6เดือนเนี่ย ปรากฏว่ายอดธุรกิจของเราก็ยังอยู่ที่ เรียกว่า 30,000 PV หรือว่าอาจจะน้อยกว่า 30,000 PV ไปด้วยซ้ำนะครับซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นบันไดไปทีละขั้นทีละช่วงนะครับเราได้แต่ยืนรออยู่ที่บันไดขั้นแรกแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีใครสักคนนึงมาฉุดเราขึ้นไปมาอุ้มเราขึ้นไปนั่นเองนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเราย่อยเป้าหมายออกมานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับมองเห็นภาพของความก้าวหน้าของการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ของเราอย่างชัดเจนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับในเดือนมีนาคมนะครับเราจะมียอดธุรกิจทีมอ่อน 30,000 PV แต่เดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าเราจะเป็น Ruby Star เนี่ยเราจะต้องมียอดธุรกิจทีมอ่อนเนี่ย 200,000 PV นั่นหมายความว่าถ้าเราจะย่อยเป้าหมายของเราออกมาครึ่งทางก่อนเนี่ยก็คือในเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นครึ่งทางของเป้าหมายเราเนี่ยเราก็ต้องมียอดธุรกิจทีมอ่อนเนี่ยคิดง่ายๆก็คือ 100,000 PV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราย่อยเป้าหมายต่อมานะครับก็แสดงว่าในเดือนเมษายนเนี่ยเราก็ต้องมียอดธุรกิจทีมอ่อน 50,000 PV นะครับคือสรุปว่าเราคงจะต้องย่อยเป้าหมายการเป็น Ruby Star ของเราออกมาเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ โดยที่ยอดธุรกิจทีมอ่อนของเราเนี่ยถ้านับตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยก็อาจจะเป็น 30,000 PV นะครับเมษายนก็ขึ้นไปเป็น 50,000 PV พฤษภาคมก็ขึ้นเป็น 100,000 PV มิถุนายนก็ขึ้นเป็น 130,000 PV กรกฎาคมก็ขึ้นเป็น 160,000 PV พอสิงหาคมเราก็จะพิชิต 200,000 PV ได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเนี่ยจะไม่ไปมองนะครับว่าโอ้โห วางเป้าหมายแบบนี้เหรอย่อยเป้าหมายแบบนี้เหรอ PV มันเพิ่มขึ้นแต่ละเดือนเยอะขนาดนี้เลยเหรอซึ่งถ้าเราเนี่ยเข้าใจกฎพื้นฐานของการย่อยเป้าหมาย มันคือการกำหนดทิศทางของความสำเร็จที่จะบอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องเดินไปยังไงแต่สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการที่เราต้องโฟกัสขั้นบันไดของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบันไดขั้นแรกของเราหรือบันไดช่วงแรกของเราที่เราจะเดินขึ้นไปให้ได้ก่อนในช่วงแรก 10-12 ขั้นแรกซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำมันให้ได้ก่อนนั่นคือการโฟกัสจริงๆกับการที่เราเนี่ยได้ย่อยเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องกลับมาโฟกัสเป้าหมายย่อยของเราในเดือนมีนาคมก่อนนะครับว่าเราอ่ะจะต้องทำเดือนมีนาคมของเราเนี่ยให้มียอดธุรกิจทีมอ่อนเนี่ย 30,000 PV เป็นอย่างน้อยเลยนะครับจะต้องไม่น้อยไปกว่านี้นะครับถ้าเราทำได้เกินกว่านี้มันก็จะยิ่งเป็นผลดีกับเราอย่างแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโฟกัสให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำได้ 30,000 PV ในเดือนมีนาคมเนี่ยมันก็คือการที่เราอ่ะจะได้วิเคราะห์การทำงานของเราวิเคราะห์องค์กรของเราแล้วก็นำมาวางแผนการทำงานของเราให้ออกมาให้เห็นภาพของการทำงานที่ชัดเจนเราจะได้เห็นชัดๆเลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในเดือนมีนาคมเพื่อที่จะทำให้เกิดยอดธุรกิจ 30,000 PV ให้ได้เช่นเราจะต้องสปอนเซอร์คนใหม่เนี่ยเข้ามามากกี่คน มันไม่ใช่เราจะต้องแบบยังคงสปอนเซอร์เหมือนเดิม2คนต่อเดือนอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย สำเร็จในเป้าหมายย่อยอันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรายังจะต้องคิดอีกแล้วเราจะต้องมี downline ของเราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในรอบการเรียนรู้ต่างๆเพิ่มขึ้นกี่คนเพื่อที่จะเติมความรู้แล้วก็ค้นหาคนที่สนใจในธุรกิจนะครับ เราจะต้องส่งมอบแล้วก็ติดตามการใช้สินค้ามากแค่ไหนนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการซื้อสินค้าใช้รวมไปจนถึงการที่เขาเนี่ยจะซื้อสินค้าในรายการอื่นๆเนี่ยใช้เพิ่มนะครับหรือว่าเราจะต้องทำงานพื้นฐานวันไหนบ้างในเดือนมีนาคมตารางการทำงานของเราในเดือนมีนาคมเนี่ยจะต้องแบ่งออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับยิ่งถ้าเราเป็นคนที่ทำงานประจำด้วยแล้วเนี่ยคุณหมอว่ามันยิ่งจำเป็นมากๆที่เราจะต้องจัดการควบคุมการจัดแบ่งเวลาของเราอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อยเป้าหมายออกมาแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมองเห็นถึงความเข้มข้นของการสร้างธุรกิจของเราให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรานะครับไม่ย่อยเป้าหมายของเราออกมา เพื่อที่จะพิชิตเป้าหมายย่อยให้มันได้ซะก่อนเนี่ยพอสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยยอดธุรกิจของเราไปไม่ถึงไหนนะครับมันอาจจะอยู่ที่ 5,000 PV อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็จะบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนหน้าเราเอาใหม่นะครับจากประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเดือนหน้ามันก็เหมือนเดิมนะครับหรือว่าเราลองกลับไปดูตัวเราเองก็ได้ว่าเดือนหน้าของเราที่ผ่านมาเนี่ยกี่เดือนหน้าแล้วนะครับมันก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่ก้าวหน้านั่นเพราะว่าเราไม่ชัดเจนแล้วเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการย่อยเป้าหมายของเราแล้วเราก็ไม่ให้ความสำคัญกับการโฟกัสการทำงานเป้าหมายย่อยในแต่ละเดือนของเรานั่นเองนะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จและเขาจริงจังเนี่ยนะครับนอกจากที่เขาเนี่ยจะย่อยเป้าหมายออกมาเป็นเป้าหมายรายเดือนแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเขายังจะต้องย่อยเป้าหมายของเขาเนี่ยออกมาเป็นการทำงานพื้นฐานเรียกว่าเป็นรายสัปดาห์เป็นรายวันเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการประเมินการทำงานของเราได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในแต่ละวันใช้เวลาในแต่ละสัปดาห์แล้วก็รู้ตัวเราเองว่าเราอะทำงานพื้นฐานจริงจังแค่ไหน ทำงานที่มันสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากแค่ไหน แล้วเราจะต้องลดหรือว่าตัดงานที่มันไม่สำคัญตัดงานที่มันไม่มีผลต่อความสำเร็จของเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยให้มันออกไปจากชีวิตของเราก่อนเพราะนี่คือช่วงเวลาชีวิตที่เราจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่นละอันที่หนึ่งเลยคนสำเร็จเนี่ยจะทำงานทุกวันเรียกได้ว่าทำงานต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าทุกวันของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันคือวันสำคัญของการประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้ ข้อ2เนี่ยนะครับคนสำเร็จเนี่ยจะมีใจอยู่กับเป้าหมายตลอดเวลาคือเขาจดจ่อเขาจริงจังเขามุ่งมั่นเขาไม่เคยละสายตาจากเป้าหมายเลยนะครับเขามองเห็นว่าความสำเร็จคือความสุขของชีวิตที่เขาจะได้รับนะครับอันที่3คนสำเร็จเนี่ยจะมีวินัยในการทำงานพื้นฐานที่แน่วแน่และข้อ4นะครับคนสำเร็จเนี่ยจะยึดมั่นในเป้าหมายของตนเองเขาจะมีแต่ความคิดว่ามันจะต้องทำให้ได้ เขาจะใส่พลังอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อที่จะทำให้ เกิดความสำเร็จแล้วเขาก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ชัดเจนในลำดับถัดไป จนกระทั่งเขาสามารถประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดที่เขาต้องการ การย่อยเป้าหมายนะครับมันจะทำให้เรามองเห็นนะครับหนทางของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่เรารู้ตัวเราเองว่าเราสามารถทำได้พละกำลังที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันสามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เราจะได้เรียนรู้กระบวนการการสร้างความสำเร็จในขั้นตอนนี้แล้วนำเอาความรู้นำเอาประสบการณ์ในขั้นตอนนี้ไปสร้างความสำเร็จในเป้าหมายย่อยลำดับถัดไปของเรา บวกไปกับการเรียนรู้ของเราที่เพิ่มขึ้นมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาให้ตัวเราเองเก่งขึ้นให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสำเร็จ ในขั้นถัดไปเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมองเห็นชัดเจนขึ้นว่าเราต้องทำได้เป้าหมายย่อยเราสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วเราก็จะมีกำลังใจเราจะมีความเชื่อมันเป็นแบบเรียกว่าเป็นพลังนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดความฮึกเหิมแล้วก็มุ่งหน้าสร้างความสำเร็จไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าทุกคนนะครับให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมายและย่อยเป้าหมายออกมาแล้วก็โฟกัสกับการทำงานเป้าหมายย่อยให้สำเร็จในทุกๆเป้าหมายย่อยนั่นก็คือการสร้างความสำเร็จสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนสวัสดีครับ